โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกม Battle Cat นั่นเองนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นในด่านของ Prelude to Ruin นั่นเองนะฮะ เป็นด่านใหม่ที่ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยนั่นเองนะฮะ อ่าในสำหรับด่านนี้ก็จะมี drop reward เป็นอ่า rock cat ด้วยนั่นเองนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า สำหรับวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคนะฮะ เดี๋ยวสำหรับครั้งแรกเดี๋ยวผมจัดเซตมาแบบ อ่า ไม่ได้จัดมามากนะครับ เพราะผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะเจอตัวอะไรบ้าง อ๋อ มาละ กระรอกลิลิก อ่า เซอร์เรลนั่นเองนะฮะ แล้วก็จิงเจอร์สแนช แล้วก็มี แคปปี้ ชื่อนี้น่ารักมากเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ แคปปี้ แต่นี่เวลากัดนี่ ไม่ไม่น่ารักนะฮะ กัดครั้งเดียวนี่ Eraser Cat หายไป งำ หายเลยนั่นเองนะ ตีโคตรแรงสำหรับแคปปี้ โอเค ก็โดยหลักๆแล้วก็จะมีสีแดงกับลิลิกนั่นเองนะฮะสำหรับด่านนี้ เดี๋ยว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 เกินไปป่ะบอส อ่ะ บอส ใช่ป่ะเนี่ย <laughs> บอสมี Surge Attack ด้วยเจ็ดแค่ เอาละงานหยาบแล้วทีนี้บอกเลยว่างานหยาบแน่นอน บอสนี่ติด skill freeze ด้วยนะฮะตะกี้ที่เห็นมี skill อะไรบ้างเดี๋ยวดูอีกทีนึงชัดๆบับเอ้ยตีไม่โดน เช่ ตีอีกทีตีอีกที มาดูกันว่ามี skill อะไรบ้างสำหรับบอส บับ มี Surge Attack มี freeze นั่นเองนะฮะ มี curse ด้วย เออ signature ของอ่าเจ้าอ่าลิลิกเลยก็คือมี skill ในการติด curse นั่นเองนะฮะ เป็นตัวป่วนดีๆเลย สำหรับด่านนี้ก็แน่นอนว่า จี จี easy นะฮะสำหรับครั้งแรกของเรามาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนก็ <laughs> ปล่อยแล้วแหละ อ่ะ โอเค โอเค แล้วในที่สุดหนึ่งเดือนก็ผ่านไปนั่นเองนะฮะไวเหมือนโกหก <laughs> คือก็โกหกนั่นแหละ อ่าจ้างบอกว่าขอเวลาหนึ่งเดือนนะฮะไปเตรียมตัวสำหรับการอัปเกรดฐานนั่นเองนะฮะเนี่ยฐานนี่ทำจากไทเทเนียมร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะเวลยี่สิบไปที่เรียบร้อยละ แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนั่นเองนะฮะทำจากวัสดุเดียวกันกับอ่าเรือเรือดำน้ำของลุงข้างบ้านนั่นเองนะฮะ ทำจากไทเทเนียมเลยนั่นเองและนี่เลย ปืนใหม่นั่นเองนะฮะใช้ ใช้เวลาวิจัยนานกว่าหนึ่งเดือนนะฮะ บอกเลยว่ามีคุณคุณสมบัติที่ดีโคตรๆบอกเลยว่า อ่ามีเวลายิงไปปุ๊บอ่าตัวที่อยู่ในระยะ อ่าก็จะติด curse นั่นเองนะฮะหรือก็คือไม่สามารถใช้ skill ได้นั่นเองนะฮะเหมาะสำหรับด่านที่เรากำลังจะเล่น มากๆเลยนั่นเองนะฮะ ก็ ถ้าบอสอ่ะด่านเนี่ย <laughs> ใช้ skill ไม่ได้มันก็ไม่ต่างจากมอนทั่วๆไปนั่นเองเลยนะฮะ damage ก็ไม่ได้แรงอะไรมากที่สำคัญเลยก็คือ damage มันอยู่ตรงที่ไอ้แคปปี้ ก็มันโจมตีได้แค่ตัวเดียวแต่ถ้าไม่มีตัวบอสช่วยกวาดพวก Eraser Cat นี่รับรองแล้วก็ บอกได้เลยว่าไร้เทียมทานเลยนั่นเองนะฮะก็ ทั้งวัสดุไทเทเนียมที่เราสั่งสมมาสร้างมา โดยช่างที่เก่งที่สุดในประเทศนี้นะฮะก็บอกได้เลยว่า อาจจะชนะได้แบบ easy เลยนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคแล้วตอนนี้บอกเลยว่าพร้อมลุยจัดๆเลยนั่นเองนะฮะก็จัดเซตมาเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าเราไม่ผิดพลาดอะไรก็น่าจะชนะได้แบบ easy นั่นเองนะฮะ ชิป อืม บาล็อกมาแล้ว จงออกไปฟาดมันซะบาล็อก ฉันเชื่อในตัวนาย อือหือจัดจ้านมากบาล็อก แต่ไม่รู้จะสู้แคปปี้ได้หรือเปล่าเพราะว่ามีบอสอ่า Dark Emperor มาช่วย support เลยไม่รู้ว่าจะได้ตีหรือเปล่าเนี่ย เออตอนนี้เราชาร์จอยู่ชาร์จอยู่เปิดเราโหดมากบอกเลย โหดมาก อ่าทนไปก่อนนะบาล็อกทนไปก่อนทนไปก่อนนะพวกเออบาล็อกกดแล้ว damage เพิ่มขึ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเราส่ง Cyberpunk Cat มาช่วยแล้วบาล็อกอย่าพึ่งโอ้โหบาล็อกบอกไม่ไหว เอาไง ยื้อไว้ก่อน Cyberpunk และตอนนี้ปืนเราพร้อมเป็นทีเรียบร้อยแล้วพร้อมยิงทุกเมื่อ เดี๋ยวรอ บอสชาร์จและยิงไปที่เรียบร้อยอือหือเอา ใช่ใช่ใช่ เอา เอา เฮ้ยมันติด curse แล้วไม่ใช่เหรอวะไอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอกขอเวลานอกแป๊บแป๊บแป๊บอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอขอขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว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 นะ แต่ตะกี้เรายิง curse ไปแล้วไม่ใช่หรือไอ้ปืน เออผลักไปผลักไปบล็อกทำดีมากเพื่อน ทำดีมากเพื่อน อือหือเจอแค่เจอแข็งแข็ง ไม่ไหว แบบแบบนี้บาล็อกเราไม่ได้ตีแน่เลย เอ้ยเจอแข็ง เออ แคปปี้ตายไปก่อนขอร้องละตายให้หน่อยเออ บอสก็ได้กระเด็นไปก่อน แคปปี้แคปปี้เออเฮีย เจอแข็ง เออ เอ้ย เอ้ยแข็งอีกแล้ว curse ไปเอ้ยเอ้ยมันติด curse แล้วนะเว้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย ฮะไอ้ช่างเวร <laughs> ไหนบอกว่าทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ skill ได้ไง โดนต้มแล้วไอ้ อ่าบาวบด บาวบด ไอ้ เอ้ย เอาเรื่องแล้วไอ้เป็นเรื่องแล้ว เจอช่าง ไอ้เหี้ยเจอต้มจะเปื่อยเลย อ่าสำหรับเอ่อเจ้าบาโมตะเกียครับมันก็จะมีอ่า skill ในการการ curse ได้แท็กนั่นเองนะเป็น talent นั่นเองแต่ผมก็ยังไม่มี เอ็น พี มากพอที่จะอัพ เฮ้ย เฮ้ยถ้ามันใช้ skill ไม่ได้นี่เราชนะง่ายๆเลยนะ อันนี้อะไรวะเนี่ยขี้โกงวะเนี่ยติด curse แล้วยังใช้ skill ได้อะไรวะเนี่ยในคำอธิบายมันยังเขียนเลย ว่าศัตรูไม่สามารถใช้ skill ได้ อะไรวะเนี่ย เอ้ยมันติด curse แล้วนะ เห็นตรงสัญลักษณ์ที่บอสป่ะมันติด curse แล้วเอาขี้โกงชิบหายเลยขี้โกงอ่ะ อะไรวะเนี่ย มันจะจากจะ easy กลายเป็นจะแพ้แล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้ช่างเวเลย โดนต้มแล้วโดนต้มแล้วเอ้ย เสื้อเร็วอย่าเพิ่งตีฐาน โอ้โหก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเสื้อเร็ว เอ้ย อย่างน้อยก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอสตายไปที่เรียบร้อยแล้ว เจอบาล็อกฟาดไปเดี้ยงเลย ไม่เป็นไรอย่างน้อยฐานเราก็ยังแข็งแกร่งนั่นเองนะฮะทำจากไทเทเนียม เจอเจอเสื้อเร็วกัดไม่กี่ทีมันก็เดี้ยงกันนะ <laughs> ฐานเราเอาจริงๆนะ มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ โอเค ในที่สุดเราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว easy แต่เมื่อไหร่ <laughs> เหมือนเหมือนจะ easy แล้วแต่ไม่ไม่ easy เลย ถ้าจะมันมันติด curse ทำถ้ามันใช้ skill ไม่ได้สักหน่อยมันจะง่ายกว่านี้มากเลยนะฮะ โอเคชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็ ผมไปเล่นอีกต่ออีกหลายครั้งเลยนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้สักทีก็กะไว้ว่าจะทำเป็นคลิปรีวิวเลยแล้วกันนะฮะถ้าวันไหนผม เอ่อได้ตัวนี้ขึ้นมาเดี๋ยวผมเอามารีวิวแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบายครับผม